ฟ้าสิบสี่นะครับ
ต้องมาเลือกทีมก่อนนะครับ แต่ผมจะเอาแมนยู ผมจะเจอกับเชลซีนะครับ
เจอกับแมนยูครับ
เชลซี เสื้อสีนี้ผ่าน
เออขอมีเสียงเข้ากล้องด้วยได้ไหมคะ
แล้วก็ผ่านครับ ผ่าน
ขอให้คลิกไลค์กันเยอะๆนะครับ
เป็นการยิงนะครับ
ผมอยากได้ไลค์
ยิง ยิงว่าไง เข้าไหม โอ้โห เข้าไปแล้ว
จะได้ภูมิใจ
โอ้โห ดูนะครับ
ผม
เป็นผู้รักษาประตู ถัดมา โอ้โหไม่ทันครับ
ผมก็ไม่ดังอะไรมากหรอกครับใน YouTube ครับ
ไม่ทันนะครับ ยิง
ผมถ้ามีคนดูผมก็ดังนิดเดียว้นะครับ
ว่าไงโอ ยยิงไม่เข้า
ผมก็สอนอะไรไม่ค่อยเก่งมาก
แต่เวลายิงเราต้องยิงเข้าไปข้างๆครับแต่อย่ายิงมันผมครับ
อย่าลืมพิมพ์ไปคำว่า บี
ดูครับ
เอ็ม จุดหนึ่ง
นี่ครับ
ถ้าอยากดูนะครับ
เราต้องกระโดดให้มันถูกอย่างนี้ครับ
ให้พิมพ์คำว่า beam B M จุดหนึ่งนะครับ แล้วมันจะมีรูปมอเตอร์ไซค์ขี่รถนะครับ
นี่ครับ
แล้วคลิกเข้าไปแล้วก็ไปเว็บตรงสีแดงนะครับคุณก็จะเจอของผม
นี่ครับ ต้องยิงใกล้ๆโกอย่างนี้ครับ ดู นี่ครับ
เย้
ถึงจะเข้ามือโกเขารับยาก
เข้าครับ เขาโง่ครับโง่
แต่ลูกนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะรับได้ไหมแต่น่าว่าจะรับได้
ไปชาลีฟนะไปชาลีฟ โอ้โหรับไม่ได้ครับไปชาลีฟเตะให้นะครับ
รับไม่ได้ โอ้ตอนนี้ว่าไง
พิมพ์คำว่าคอรีบอร์ดแล้วต้อง
ยิงไป
ยิงไปแล้วนะเตะไปแล้วครับโอ้เข้าครับ
โอ้โห ชนคานครับไม่เข้าครับ
เอาบ่เข้าบ่
ห้ามยิงอย่างนี้เลยนะครับ ผิดกฎหมายด้วย
อ้าวโอ้โหโกเราก็โง่เหมือนกันนะครับ
เราต้องยิงให้เข้านะครับ เพื่อจะตามตีเสมอ เสมอแล้วครับ
อุ้ยไปทางนี้ก็ได้ดิ ตอนนี้ชนะครับ
แต่ถ้าเขายิงเข้าเขาเราเขาก็ชนะครับ ว่าไงรับได้ไหม โอ้โหรับไม่ได้ครับ เราแพ้ครับ ห้ามเล่นเหมือนผมนะครับ แต่ผมสอนวิธีเฉยๆ
ถ้างั้นก็แค่นี้นะครับ
ผ่านครับผ่าน
ขอให้กดไลค์กันเยอะๆ บ๊ายบาย